ช่วงนี้เป็นช่วงที่นักเรียนงด เรียนแบบ onsite นักเรียน เรียนที่บ้านแบบ on hand และออนไลน์ ณสงฆ์ณการที่โรงเรียนคำโพนทองราษฎร์นิยม ก็ใช้เวลาในช่วงที่นักเรียนไม่ได้มาเรียนนะครับ นำโต๊ะเก่าของทางโรงเรียน ซึ่งใช้งานมาแล้วกว่า สิบห้า ปี มาปรับปรุงใหม่ ขั้นตอนแรกก็ใช้เครื่องขัดกระดาษทราย ขัดทำความสะอาด พื้นผิวโต๊ะจนทั่ว เมื่อผิวของโต๊ะขัดจนสะอาดเรียบดีแล้ว ก็จะนำไปเคลือบผิวไม้ในขั้นตอนต่อไป
อุปกรณ์ที่ใช้เคลือบผิวไม้นะครับก็ ตัวนี้วันนี้เราใช้เชลกเหลืองนะครับเชลกเหลืองแกมแดง เบอร์หนึ่ง นะครับเชลก ใช้เชลก เคลือบเพื่อให้ ผิว ผิวของโต๊ะมีความแข็งนะครับแข็งขึ้น เมื่อทาเชลกแห้งแล้วประมาณ ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับก็ทาทับด้วย น้ำยาน้ำยาเคลือบเงาไม้นะครับ การนั้น จี ห้าพัน นะครับเป็นยูริเทนเคลือบเคลือบเงาไม้นะครับ เพื่อ ให้ไม้มีความเงางามแล้วก็ ป้องกัน โต๊ะนะครับไม่ให้ เป็นรอย ง่ายนะครับ อายุการใช้งานก็ใช้งานมาแล้วกว่า สิบห้าปีนะครับอ่าสิบห้าปี ตอนนี้เนื่องจากว่าสภาพมันดูดูหมองนะครับซึ่งโต๊ะตอนแรกไม่ได้เคลือบอะไรไว้เลยนะครับ ตอนนี้นะสมก็เลยมาจัดการ ไปปรับปรุงใหม่นะครับให้โต๊ะดูสวยงามน่าใช้มากขึ้นนะครับ เพื่อต้อนรับนักเรียนเวลาเปิดเรียนมาจะได้มีโต๊ะนั่งเล่น ทำกิจกรรม อะไรต่างๆ
นี่คือผลงานจากที่เราซ่อมโต๊ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้โต๊ะแห้ง สนิทนะครับ มาดูใกล้ๆกัน สังเกตผิวของโต๊ะนะครับ ผิวเดิมจะเป็นขุยๆนะครับ ตอนนี้ก็มันวาว มันวาวเพราะเราเคลือบยูริเทน ลดรอยขีดข่วนกันรอยขีดข่วนได้อย่างดีนะครับ มีทั้งหมดที่ทำเพิ่มวันนี้นะครับมีทั้งหมดห้าตัวนะครับ ห้าตัว